สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน
โอ
Official นะคะตอนนี้
ใหญ่เลย สวัสดีครับพี่น้องครับพ่อกับผมพอดีทวิศักดิ์ทางช่องพอดีและเพื่อนเชียร์นะครับตอนนี้ครับผม
ว้า เฮามาแลนอ้อมสังกะสีอยู่รอภูเวียงค่ะมื้อนี้
โอ้บริเวณน้ำไผ่เด้อ
เอาบ่แลนจั่งใดสู้เฮา
วันปะนี้ คนครับพี่น้องเฮา
ป๊าดงานใหญ่งานโตตัวนี้
ป๊าดพี่น้องครับงานใหญ่งานโตีส้มฟรีครับพี่น้อง
ชมฟร พี่น้องชมฟรีค่ะ
ครับเบิ่งฟรีเด้อพี่น้อง
ป๊าดสะออน
ตอนที่กันครับ ผมขับรถอยู่เนาะ
เจ้าสิเว้านำหลายหยัง
เอาขับรถไหมขับรถอยู่เนาะมันบ่มีหม่องเขา
เออว่าแม่นเป็นตาลมอยู่ติพี่
โอ้ยเขาสิล่มตัวเขาจะมาจอดนอกปะนี่ เขาสิบ่คือดอก เบิ่งแล้ว ดูแลวถามเรากันนะมีหม่องเขาบ่
ถึงแล้วนะคะทุกคน ถามแล้วดู
อ้ายมีหม่องเขาบ่ล่ะ
เขามีก็ได้
บ่ลมมันบ่จ้ะ
บลมครับ
บ่เหลือติ
บลมบลมรถน้อยเขาอยู่
เห็นบ่ครับ เอารถใหญ่เข้าบ่
โอ้นั่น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 เขาอยู่ตัวนั้น
รถใหญ่เขาไม่ได้
โอ้โอเคครับผม
รถใหญ่จมเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถน้อยเขาได้อยู่
เอาครับ โอเคครับ ต่อไปนี้เฮาก็สิลงไปในนี้นะครับ พี่น้อง
ตรงเฮาตรงลงเฮารถไหวรถใหญ่
ไง
ใหญ่แม่นบ่
เฮาก็อีกหนึ่ง
กลางขนาดกลาง
เฮาสิอวยหลังเขาเอาเด้ฝากนะ
ป๊าดพี่แอน พี่แอนมาฮอดแล้ว
ฝากนะ
เอาแล้วมาสวัสดีอีกแล้ว
แม่น
โอ๊ย เจ้าได้นอน เจ้าได้นอนไปพี่
เจ้าคือรับหลายงานแท้ ป้าดเฮ็ดแบบ
นอนตื่นขึ้นวงเลยอยู่
เป็นบาปสัตว์แล้วเนาะหนูโอ้
ใหญ่วงตีใหญ่วงคักๆ
เหนื่อยไป
นอนตื่นขึ้นอยู่วงใดติ
โอ้เนาะ มันขึ้นไปหมุนอยู่หุ่นแม่
แล้วมาว่าดีแท้
อีหลีเฮ็ดบาปสัตว์แล้วอีหลีเฮ็ดตะลิดตนหายกันเทื่อกันเลย
บ่สับสนติจักสิวางชีวิตได้จั่งใดสิ
ไปว่าถึงแล้ว
นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาอยู่วงสองต้องขอบคุณมากมากเลยเพราะว่าเสียสละ
ไปสลาเวลาไปครับพี่น้องครับบ่ลมติพี่แอน
อ้าว อ้าว
เนี่ยคือว่าไปซะนะ โอเคครับผม เอาหนีว่าบ่ดีบ่วะ
เจ้าตันหมู่รถเฮาเฮาแก้ว
เอานี่ละบ่ได้มารุ่นกันจังมากันเดี๋ยว
มันสิตันทางเขาบ่
บ่เขาจังมาเคลื่อนเราต้องทำการทำงานก่อนได้เลย
โอ
ไปครั้บพี่น้องครับโทษพาไปเบิ่งกันแล้วกันนะโอ้โหปิด
ย อ้าวคือสิเป็นตาแหล่แท้เนาะมื้อนี้
ลืมข้าวว่าน้องคูเปอร์อยู่นี่ตอนนี้
มันต้องมานั่งลงไปไว้ทางหลังบ่
เอออย่าฝ่าเด้อพี่น้องเอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวจังสิหาผมจอดไม่ดอก
โอ้เอ้าโอ้ยป๋อมแปม
ป๊าด อีหล่าคือสิเก่งแท้ลูกโตนรถ
หัวสัตว์แท้
ป๊าด
ที่สามนี่ครับในคืนนี้ครับ
มันเป็นอัน มันเป็นตำบลบ่รึอิหยังเขาเจ้านี่ศูนย์เด็กเล็กตัวนี้แหม
ป๊าด เพิ่นมานอน
อาบน้ำไสหั้นนี่เขาเจ้ามีให้บ่
อ๋อ
โอ้
เลิศหลาย
คนคนเป็นหัวหน้าใหญ่
สุดยอดหลาย
ที่ของน้ำเพียวงานนี้เลย
โอ้
เออ I'm sorry I'm sorry No problem
สุดยอด
ย้ายวง โอ้ ย้ายวงแล้วค่ะพี่น้อง นอนตื่นขึ้นจักอยู่วงใดติ
มันเป็นก็จะอยู่วงใด
สวัสดีค่ะ มันเลิศหม้องนี้ล่ะ
ถ้าเราอาบน้ำกันเหมือนคืนนี่อาบน้ำก่อน
ป๊อกแป๊บมันมาเร็วฝนกูก็ตกกูมาแล้วเอ้า
เชื่ออยู่ดอกพี่
บ่ข้อยถามแหน่ว่า
มายังไงเนี่ย
ย้ายมาตั่ว
พี่เปาไปหามา
เราอยู่ทั้งสอง
เออไปพร้อมกันบ่มือเสา
ไปอีกคือเก่า
ก็จะไปผลให้มือเสา
เออ
เลย
หน้าด้วงแหม
ไปตัว
เลย
เพราะว่าแปลวแปลวสิไปอันลัดที่ขึ้นอยู่นี่เด้แปลวก็สิออกเมื่อคือกันก็เลยสิไปลัดขึ้นรถ
เรื่อง อ๋อ
แต่แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งก่อนถ้าบ่มีไปไปก็สิไปกับพี่การใช้คือกัน
เอามือเขาไปเลยติ บ่ว่ามือเนาะมือเขาไปเลยติมือ
หน้าดวงแล้วก็หน้ากลางแล้วก็เขา
แม่นเราไปเลย
โอเค
อุดร
อ๋อ
แม่น
พุ่งคือกันบ่นี่
อ่า
คุ้งคือกัน
ยังยังมาไกลๆกันนะ
ทีมงานนี่ทีมงาน ทีมงานคุณภาพสูง
นอนมาสั่น
ไอ้ผู้ใดเอาหัวอุดคนนี้ โอ้ตัวปิดปีโอ้มึงเนี่ย
โอ๊
เสือบอ
ย
เสือบอว่าอูตัวนี้
เนี่ย
มันมีความพิเศษ
นี่คือว่ากัน
มันสามารถหางกับข่อยนั่นอันเดียวกัน ไปเบิ่งมา
พากันไปเบิ่งเลย
มามาเบิ่ง
มันได้ก่อยหัวมาตัวนี้เนาะ
อย่าว่าเถาะ
โอ้ยมึงนี่เสียแล้วนี่
หัวอูฐข้อยคือหักแล้ว โอ
อย่าไปเฮ็ด๊
ย
ใช่ปะ
โอ๊ย จัญไรคัก โอ๊ย
ไงบอฮอตดีเอ้ย
โอ๊
จังบอ
ย แนวเลามักเลาก็คิดออกตั่วเนาะ
บอ กูเห็นหลายมือแล้ว
อุดกันไว้เฮ็ดจัง
เดี๋ยวกูเถียงกับกับกับพยาบันพยาบันเอ้าเจ้าเคยเห็นโคยอูดบ่พยาบันเฮ้ยบ่เคยเห็นแล้วแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่แม่นหามหมาแล้วนะวะเถียงกันหลายเติบพอดีอันเด็กหน่อยเข้ามาเถียงโอ้ยหาขวมึงเอ้ยหางมันตัวหนึ่งเลย
โอ๊ย บ่แม่น
ใหญ่กว่าฮอตดีพุ่นเด้อ
หัวอูฐข้อยไปไส
แต่ว่าหัวบดขวดได้ใส่
มันจะเอาหัวเสือมาใส่
โอ้ยคนแรกเขาสิจูงใส่สันนี่โอ้ยพัน
เดี๋ยว
ยีราฟตัวเนาะ
เดี๋ยว เอาคู่เปิดไปใส่แทน
เปิดม่วนแรง
เฮ็ดศาสตร์ไปนี่เฮ็ดศาสตร์ไป
บ่ท่านนี่ไปอีพีต่อไปครับผมพี่น้องเฮาตลาดอยู่เห็นว่ากันเห็นว่าตลาดอยู่
โลโล
เดี๋ยวเจ้าค่อยรู้พี่ต่อไปก่อน
โลโลโล
กดเนาะค่อยกด
โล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 โอ
บ่แม่น
แบตเบิดหรือเปล่าติดกด
ตานหมด โอ้เปิดเปิด
กดโจบ่โจไว้
โอ้กดโจนะ
โจน่ะ
จดแซอีผากมึงกดโจนะโลโลโล
เออ
อ่ะไหวพระเด้อ
นะนะโมฮอดไสแล้ว
ฮะ
นะโมฮอดไส
แซ่ก็ว่าได้กดโจ
บ่าวจดให้เรียบร้อยแล้ว
เบ้ย
อิมินาสกาเลนะมาหมดแล้วเขาจดเขาไม่เขาเขาดูหนังสือเอาตัวเนาะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเขาเป็นแม่พญาเด้แม่ลุงแล้วล่ะ
ป้อมแปม
ลากไปใส่อีก
ตัวเห็นระบอเต็นห้อง
แล้วลาไปอั่นเลาจองเครื่องบินไว้ตั้งแต่โดนแล้วเลาต้องไปธุระเลาแล้วว่า
ใช้เต็นเจ้าอยู่ไหนเต็นเจ้าเต็นบอด
ไม่ไม่มีเต็นท์
โอ้โอ้อยู่กับรถ
ใช่ใช่
เนี่ยเลย
แต่งหน้าในรถเหมือนเดิม
โอ้มันท่านได้เห็นอยู่ที่เต็นห้องป้อมแปม
ยี่สิบเอ็ดปอมแปมล่ำไปสองตัว
เดี๋ยวร่ำโลด
เจ้าเจ้าหูแล้วบ่หูแล้วบ่
โอ้ย มันบอได้ปันไดดอก
คนสีจ้างคักบักคักเลยเถอะเบิ่งเด้อนี่แหละ
แม่น
เขาจิคืนงานเงินก่อน
ลาเป็นแฝดเนาะหมอลำแฝดเนาะ
มื้อแรกก็อยู่หม่องเก่าล่ะเฮ็ดผมเฮ็ดหยังเฮาก็หม่อง
โอ้เลิศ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 
ใกล้กันนี่ล่ะ
ทำดีทำดี
ไปชมรถ ผู้จัดการแหน่
เฮ้ยพุทธโธเอาจบคือออกเขาได้เอาเขาต้องเขาให้กลางเต็นท์บ่
อ้าว เปิดดูเปิดดู
ป๊าดพี่น้อยใจเย็นแท้
เอาเลิศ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 เด็กๆทำงานเลิศมาก บักหลามาตั้งแต่จักโมงลูกอ๋อครับผมบ่
เนาะบ่ยินเลย
มาชมหน่อย มาเชิญเชิญขึ้นมาหน่อย
ป๊า
มึงเนี่ย
ด
อันนี้ยากมาหดสิบอีกเด้
เดินไปมาเดินมา
เย็นแรงเย็น
เดินไปดู
อันคือเด็กๆไหม
แรง เย็นอีหลี
เห็นเหมือนว่าเข้า
พี่สองก็นอนแล้วนะ
โอ๊ยหลาบ่ได้
โอ้ยขึ้นไปนอนจากไหน นุ่มบ่
จ้ะ นุ่ม
เมื่อคืนนี่นอนเขาเตยล่าแล้วบ่รู้เรื่องเลย
ทุกข้อยหาเจ้าว่าซั้น
หาหยัง
หาเจ้าเจ้าอยู่ไสซั้นเดะ
ก็อยู่ในรถ
ช่วงหลังหลังจากสามสี่ทุ่มเจ้าไปใส่
นอนสามทุ่มรับเลยเมื่อยหลาย
โอ้
โอ้ย
เขาโซ่หยังเซิงบ่รู้เรื่องเลย
บ่ทุกข้อย
ย่างหอดจะว่าตีหนึ่งบ่มีเจ้า
ทุกข้อยโสกันจั่งซี้ล่ะ ยายไลเลาไปโรงเบียร์ร้อยเอ็ดแท้แท้เลย
บ่ก็รถจอดอยู่หน้ารถครัวข่อยนอนเขาข่อยเมื่อยหลาย
เดาไปเดาไปแล้วเฮ้ยไปหาผู้วี่ว่ะ
บ่ข่อยเมื่อยหลายข่อยข่อยนอนตื่นขึ้นมาเกือบหกโมงเช้าเขาเก็บเหล็กปังแรงปังแรงเออแล้วแต่สิโซ่ไม่โซ่เก่าด้วยกันว่าคนมันเมื่อยเนาะเวลาคนมันเมื่อย
เออไปไสวะ บ่เห็นอะ เอ้าเลาคือพลาดว่ะซ้อเอ้าเลาไปไสแท้ๆนอนหลับ
อ่าลงมาปิดไว้
ไป
เอ๊ะๆ
เอาพี่น้องเข้าฝากกันคลิปหน้าครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง。
ผม